สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องดอกจันดอกจัน Pro Car Review Thailand ดอกจันดอกจันช่องที่รีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกจากมุมมองของคนไทย วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์อีโคคาร์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรา นั่นก็คือดอกจันดอกจันโตโยต้ายาริสเอทีฟดอกจันดอกจันครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์คันแรก หรือรถที่ใช้ขับในเมืองแบบประหยัดประหยัดแต่ยังดูดีมีสไตล์ต้องไม่พลาดรีวิวนี้นะครับ เพราะเราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่และสรุปเรื่องราคากันแบบครบๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Yaris a t i v รุ่นใหม่นี้เปลี่ยนโฉมไปเยอะมากครับ มีความสปอร์ตทันสมัยและดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนแบบชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงรังผึ้งที่ให้ความรู้สึกดุดันพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวดูโฉบเฉี่ยวมากครับไฟ Daytime Running Light ก็มาแบบครบๆทำให้รถดูแพงขึ้นเยอะ เส้นสายด้านข้างตัวรถมีความเรียบง่ายแต่คมชัด หลังคาลาดเอียงเล็กน้อยให้ความรู้สึกเหมือนรถสไตล์คูเป้ แต่ยังไม่เสียพื้นที่ศีรษะด้านหลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วในรุ่นท็อปก็ออกแบบมาได้ดีมาก เสริมลุคสปอร์ตได้อย่างลงตัวส่วนขอบกระจกมีแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้รถเล็กคันนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ด้านท้ายก็เท่ไม่แพ้กันครับ มีไฟท้ายแบบ LED light bar ที่พาดยาวเต็มแนวกว้างดูทันสมัยและเพิ่มความรู้สึกให้รถดูกว้างขึ้น กันชนหลังก็มีดีไซน์ที่ดูสปอร์ต มีแผงตกแต่งแบบ diffuser ให้ด้วยในบางรุ่น ต้องบอกว่าภายนอกของ Yaris a t i v รุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างครับ เครื่องยนต์ที่ให้มาคือเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ซึ่งอาจจะไม่ได้แรงมากแต่เน้นความลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการขับในเมืองโดยเฉพาะ จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองครับทำได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ถือว่าประหยัดมากๆในยุคที่ค่าน้ำมันแพงแบบนี้ การขับขี่โดยรวมถือว่านุ่มนวลระบบพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองไวขับในเมืองเลี้ยวง่าย ขับต่างจังหวัดก็ยังสบายช่วงล่างเก็บแรงสะเทือนได้ดีพอสมควรแม้จะเจอถนนขรุขระ ไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแต่ถ้าเอาไว้ขับชิลๆทุกวันถือว่าทำได้ดีเลยครับ ภายในรถขอพูดสั้นๆนะครับเพราะจุดเด่นหลักคือความเรียบหรู แผงคอนโซลออกแบบใหม่ดูทันสมัยมีหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในรุ่นสูงเบาะนั่งกว้างขวางรองรับคนโดยสารตอนหลังได้สบายแม้จะเป็นรถเล็กก็ตาม ปิดท้ายกันที่เรื่องราคาครับ Toyota Yaris a t i v เปิดราคาที่ประมาณดอกจันดอกจัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดอกจันดอกจันสำหรับรุ่นเริ่มต้นและสูงสุดที่ประมาณดอกจันดอกจัน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทดอกจันดอกจันสำหรับรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ดีกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Nissan Almera หรือ Honda City สำหรับใครที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ทั้งสวย ประหยัดน้ำมันและใช้งานง่าย Yaris Ativ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าในงบไม่เกิน เจ็ดแสน บาท โดยเฉพาะถ้าคุณให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือและการดูแลระยะยาวแบบรถโตโยต้า จบแล้วครับสำหรับรีวิววันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องดอกจันดอกจัน Pro Car Review Thailand ดอกจันดอกจันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ